คนเข้าถึงธรรมหายจากโรคได้ วันนี้จะเล่าอานิสงส์แห่งความมีศรัทธา ตั้งใจแน่วแน่ในการสวดมนต์เจริญกุศลภาวนา ทำให้หายจากโรคได้ ท่านทั้งหลายจำไว้อย่างหนึ่งว่า ถ้าคนเข้าถึงธรรมเมื่อไหร่ จะหายจากโรคได้แน่ๆ เมื่อวานได้รับจดหมายจากหนองคายฉบับหนึ่งว่า ถ้าคนเข้าถึงธรรมเมื่อใด จะหายจากโรคได้แน่ๆเขานั่งกรรมฐาน สวดมนต์ช่วยตัวเอง ไม่ต้องให้คนอื่นช่วย ไม่ต้องให้พระช่วย โรคหัวใจ นี่ทำอะไรก็เหนื่อย หากคิดอะไรขึ้นมาแล้วก็ตาย หรือถ้าโกรธก็ตายเลย เขาสวดมนต์เจริญกุศลภาวนาอยู่ 9 เดือน ขณะนี้โรคหายไป 90% แล้ว ยังเหลืออีก 10% จึงจะหายเป็นปกติ หมอบอกหายได้อย่างไร มีแต่จะตายเท่านั้น การสวดมนต์นั้นสวดเพื่ออะไร สวดเพื่อต้องการให้มีสติช่วยตัวเองได้ คนที่มาที่นี่มีแต่มาให้พระช่วยไม่ช่วยตัวเองเลย ไม่สนใจปฏิบัติกรรมฐาน มากันเพื่อจะปฏิบัติแลกเหมือนแบบพ่อค้าแม่ค้าไม่ได้ผลสักราย โยม กุศลนี่ตั้งใจจริงโรคหายไปเลย เขาขอหนังสือสวดมนต์มหาเมตตาใหญ่ วันนี้ส่งไปให้เขาแล้วต้องช่วยตัวเอง ต้องพึ่งตัวเอง ต้องสอนตัวเอง ที่จังหวัดอุทัยธานี มีลุงคนหนึ่งเป็นโรคมะเร็ง หมอบอกว่าถ้าผ่าแล้วจะอยู่ได้3 ปี ถ้าไม่ผ่าต้องตายปีนี้ จะเอาอย่างไรก็เลือกเอา จงตัดสินใจเสีย ลุงคนนั้นก็คิดว่าคนเรายังไงก็ตาย หมอก็ต้องตาย ปู่ย่าตายายตายทั้งนั้น ก็เลยบอกว่าเอาล่ะ ผมยังไม่ผ่า นี้มาปฏิบัติกรรมฐานได้7 วัน ก็กลับไปหาหมอ หมอตรวจแล้วมะเร็งหายไปเลย นี่ ต้องช่วยตัวเองอย่างนี้สิ มากันที่นี่96%มาให้พระช่วยแผ่เมตตาให้ทั้งนั้น แต่ตัวเองไม่ช่วยตัวเองเลย หนังสือมหาเมตตาใหญ่นี้มีมานานแล้ว ไม่มีคนสนใจ เป็นบทสวดมนต์ของเทวดาที่ต้นพิกุลมาสอน แม่ชีก้อนทองปานเนน ให้สวดมนต์ที่ศาลาหลังเก่า แม่ชีอ่านหนังสือไม่ออก ตายอายุ 90 กว่าปี มาอาศัยอยู่ตั้งแต่ปีพ.ศ. 2500 สมัยนั้นยังไม่มีสำนักชี เทวดามาชวนสวดมนต์ตอน 24 นาฬิกา เทวดาถูกสาปจากสวงสวรรค์ เพราะผิดประเวณีนางฟ้านางสวรรค์ได้รับโทษ 100 ปี หลวงสมานวนกิจ อธิบดีกรมป่าไม้มาดูบอกว่า ต้นนี้อายุ1,000 กว่าปี ต้นลูกยังอยู่ข้างโบสถ์ เมื่อครบกำหนด 100 ปี เวลา 9:45 นาทีต้นพิกุลโค่นทันทีไม่ต้องมีลมเลย หมดอายุเทวดา อาตมาได้ตำราจากเทวดาไว้เยอะ เพราะจดเข้าไว้ ให้แม่ชีถามว่าเทวดาชวนสวดมนต์ทุกบ้านไหม ได้คำตอบว่าไม่ทุกบ้านหรอก บ้านไหนตั้งโต๊ะหมู่บูชาพระไว้สะอาด ปูผ้าขาวไว้ และเจ้าของบ้านสวดมนต์ไหว้พระทุกวัน เทวดาจะลงมาบ้านนี้เลย ถ้าบ้านไหนเอาเด็กไปนอนห้องพระ ห้องพระสกปรก เทวดาจะไม่เข้าบ้านนั้น ขอฝากไว้ด้วย ถ้าไม่เชื่อไม่ต้องเอาไป บางแห่งห้องพระสกปรกเหลือเกิน ระวังนะ ทำใจสกปรกสัตว์นรกมาเกิดบ้านนั้น เถียงพ่อเถียงแม่คำไม่ตกฟาก ฟ้าร้องกันวุ่นวายเป็นกฎแห่งกรรม บ้านไหนทำใจสะอาดนักปราชญ์มาเกิด คนบริวารดีก็เข้ามาประเสริฐในบ้านนั้น ท่านทั้งหลายจงไปตีความ ไม่ใช่พูดให้ท่านเชื่อ ไม่ใช่พูดให้ท่านมีความรู้ แต่อาตมาพูดให้ท่านไปคิดกันบ้าง มีความคิดกันบ้างไหม บางคนไม่มีความคิดเลยนะ จะเอาบุญตะพืช บุญอะไรก็ไม่รู้ ยังไม่รู้ว่าบุญคืออะไร แล้วท่านจะได้อะไรหรือ เทวดาบอกว่าบ้านใครมีพระพุทธรูป ไม่ต้องไปปลุกเสกท่านหรอก เราหมั่นสวดมนต์ไหว้พระ เทพจะสิงในองค์พระอาตมาได้ตำราเลย หลวงพ่อโสธรที่8ริ้วมีเทวดารักษาถึง16องค์ จึงได้เงินทองมากมายเป็นพันล้าน แต่วัดหลวงพ่อพุทธชินราช วัดนอนจักรี วัดชัยโย วัดบ้านแหลม วัดไร่ขิง มีเพียง10องค์เท่านั้นที่สิงสถิตอยู่ในองค์พระ ไม่ใช่ทองเหลืองศักดิ์สิทธิ์นะ เทพเขารักษาองค์พระ อาตมาก็ถามว่าคนล่ะ มีเทวดารักษาไหม เขาตอบว่ามีทุกคน ถ้าคนไหนจิตใจดี เทวดาบัณฑิตรักษา ถ้าจิตใจเลว เทวดาพาลรักษา บ้านนั้นเถียงกันไม่พัก ยุให้รำตำให้รั่วไปเลย ถ้าญาติโยมกลับมาสวดมนต์ไหว้พระเสมอ เทวดาบัณฑิตก็จะมาอาศัยอยู่ จะสร้างความดีในการงานของท่าน จะสร้างความดีสู่สถานการณ์เป็นต้น โยม กุศลทำไร่ไว้เยอะ ทั้งพืชไร่และสัตว์เลี้ยง มีสัตว์มากวน คนก็เบียดเบียนลักข้าวของ และมีโรคภัยไข้เจ็บ เขาบอกว่าตั้งแต่สวดมนต์เจริญกุศลภาวนาทุกวันตลอดมา โรคหัวใจผมรั่ว หายไปแล้ว 90% คนเคยเบียดเบียนจะมาทำร้ายผม กลับมาเป็นมิตรหมด สัตว์ร้ายที่เคยมากวนพืชไร่ก็ไม่มีกวนเลย เขาบอกมาอย่างนี้ อาตมาก็ขออนุโมทนากับเขา เพราะเขาเป็นโรคร้ายและหายไปได้อย่างน่าอัศจรรย์ มันหายปั๊บ เกิดขนลุกซู่ขึ้นมา เกิดปิติยินดี เลยบอกให้หมอทราบว่าได้สวดมนต์เจริญกุศลภาวนา คนร้ายที่เคยมาลักของที่บ้านเขาก็เลิก ไม่มาลักอีกต่อไปจนบัดนี้ นี่อานิสงส์ ขอฝากให้ไปคิดนะ ไม่ใช่ฝากให้ไปทำ คิดได้ก็ทำ คิดไม่ได้ก็อย่าไปทำให้มันเสียเวลา เพราะโยมไม่มีศรัทธาก็อย่าทำ ไม่มีจิตเป็นกุศลก็อย่าทำนะ ไม่ได้ผลอย่างแน่นอน เวลาแผ่เมตตานะโยมนะ ถ้าเรานั่งกรรมฐานแล้ว แผ่เมตตาให้ศัตรูมาเป็นมิตร ให้ชีวิตเราสดชื่นต่อไป จะมีประโยชน์เหลือเกิน เป็นเรื่องสดๆร้อนๆที่เกิดขึ้น มีอะไรแปลกๆ ไม่มีอะไรดีเท่าพาหุงมหากา คนไม่สวดกันเอง สวดต้องการให้มีสติดี สวดต้องการให้รำลึกเหตุการณ์ในชีวิตได้ สวดแล้วโรคภัยไข้เจ็บก็หาย ถ้าจำเป็นก็จำต้องตาย ก็จะได้ไม่ต้องทรมาน จะได้รู้ว่าเขาเอาวอช่อฟ้ามารับเราไปสวรรค์ เราจะได้รีบเดินทางไป ลูกเต้าได้ไม่กังวลกับพ่อแม่ที่ล้มหายตายไป เรื่องที่ถูกต้องเป็นอย่างนั้น ถ้าญาติโยมเข้าใจก็จะได้ผลสมคาดปรารถนาทุกประการด้วย อันนี้มีความหมายให้ญาติโยมได้เข้าใจไว้ด้วย วันนี้ไปทำบุญ100 วันที่กรุงเทพ เขาคุ้นเคยกับอาตมามา30 กว่าปีแล้ว ไม่เคยนั่งกรรมฐานเลย ชวนก็ไม่เอา ตอนนี้ต้องบังคับแล้ว เพราะรู้ว่าเขาหมดอายุแล้วจะต้องตายแน่ๆ เขาเป็นโรคปวดหลังทรมานเหลือเกิน ปวดเวลาบ่าย 3 โมงเย็นไปจนถึงเที่ยงคืน เขาถามว่าเป็นเพราะอะไร หลวงพ่อทราบไหม อาตมาก็บอกให้นั่งกรรมฐานเอาเอง ลูกก็มือสั่นหงิกๆเลย คุณสุกฤตเป็นคนจีนไม่เคยนั่งกรรมฐาน ไม่เคยช่วยตัวเอง อาตมาต้องโทรไปเรียกให้มา ต้องการจะช่วยเขาโดยด่วน เพราะลูกสาวเขาจะแต่งงาน เขาจะตายเสียก่อน ประเพณีจีนถ้าพ่อแม่ตายต้องหยุดการแต่งงาน3 ปี ปัญหาก็คือถ้าเขาตายลูกจะไม่ได้แต่งงาน3 ปี อาจจะเกิดแปรผันไปแต่งกับคนอื่นได้ ผลสุดท้ายเขาก็มาอยู่ปฏิบัติ หายสบายเดินได้ พอถึงเวลาแผ่เมตตาเสียปวดหลังก็หาย ปรากฏนิมิตออกมาว่าตีแมวหลังหัก แถมเลี้ยงนกพิราบอีกตัวละ 4-5 แสน เอาไว้สำหรับแข่งขัน ไปซื้อมาจากไต้หวัน ตอนจะตายนี่บอกให้เลิก เอาไปปล่อยให้หมด ปล่อยมันก็ต้องตาย ต้องไปให้คนอื่นที่เขาเลี้ยงไว้จัดการต่อไป นกแข่งราคามันแพงเขาไม่ฆ่ากันหรอก ปล่อยตายเองเขาก็จัดการ นี่แหละนั่งกรรมฐานรู้กฎแห่งกรรมได้ว่าตีแมวหลังหัก ตีตอนบ่าย 3 โมง หมอตรวจแล้วบอกไม่มีอะไร ตรวจหลายโรงพยาบาลแล้วมันปวดได้อย่างไร นี่โรคกรรมจำไว้ หมอตรวจไม่พบโรคหรอก หมอตรวจไม่พบโรคแล้วรักษาไม่ได้ หมอเขาบอกหัวใจก็ดีเลือดลมก็ดีความดันก็ดีไม่มีอะไร ทำไมถึงปวดได้ ได้แต่ฉีดยากันปวดไว้เท่านั้นเอง พอถึงเวลา 3 โมงเย็นก็ต้องฉีดยา ตีแมวตอนนั้นตัวเองก็เลยปวดตอนนั้นชัดเจนแล้ว แมวหลังหักแล้วก็ไปสั่นกว่าจะตาย เลยติดมาถึงลูกมือสั่นเลย เขียนหนังสือก็ไม่ค่อยได้แล้ว เลยบอกให้ลูกมานั่งกรรมฐานแผ่เมตตา จะยังเล่าให้อยู่ได้ เขาก็เลยมานั่งกรรมฐาน กลับไปบ้านแต่งงานลูกสาวเสร็จเรียบร้อย ก็เดินได้อารมณ์ดีใจสบาย เพราะได้กรรมฐานไป ได้สติ ได้หนทางไปยังดีกว่าไม่ได้หนทางเลย เหลืออีก3วันเขาต้องตายแน่ เพราะขอเวลาได้15วันเท่านั้น ต่ออายุมาได้15วันอยู่ต่อไม่ได้แล้ว เขาได้จัดการแบ่งสมบัติให้ลูกไปประกอบอาชีพการงาน จัดการเสร็จแล้วเขาก็ลาตายมันแน่นหน้าอก และก็ได้แผ่เมตตาให้แมว และเอาไปโรงพยาบาลไม่ต้องมีเวทนาเลย พอถึงเวทนาก็ขอลาหลับสนิทไปเลย เขามารับขึ้นวอช่อฟ้าไป นี่ดีมาก ตายอย่างนี้ดีกว่าไปตายโอยอายที่โรงพยาบาล เอาสายออกซิเจนใส่จมูกให้ยุ่งไป นี่เขาไม่ต้อง ท่านทั้งหลายโปรดพิจารณาอย่าประมาทในชีวิตของท่าน อย่าคิดว่าไม่ตายนะ ต้องตายแน่ สาวก็ตายได้ เด็กก็ตายได้ บางคนไม่ทันร้องตายในท้องก็มากมาย ถ้าไม่คิดหรือคิดไม่ได้ก็ตามใจโยมเถอะไม่ว่ากันหรอก คนเรามีเวรกรรมด้วยกันทั้งนั้น ไม่ทราบว่าจะแก้ไขได้แค่ไหน ไม่มีอะไรดีเท่าการเจริญกรรมฐานดีที่สุด ทำให้ลูกได้ดี แผ่เมตตาไปอย่าวุ่นวายเลย คนที่วุ่นวายคือคนขาดสตินะ คนไม่มีสติสัมปชัญญะทำอะไรไม่ได้ผล ทำอะไรไม่สำเร็จ มันอยู่ตรงนี้ คนที่ทำกรรมฐานได้ดูง่ายๆ จะมีแต่ความเมตตาและมีแต่ความขยันไม่ขี้เกียจ อยู่บ้านท่านอย่านิ่งดูดาย ปั้นวัวปั้นควายขยันตลอดไป นี่กรรมฐาน การเจริญกรรมฐานสามารถจะแผ่เมตตาช่วยคนอื่นได้ เขาส่งข่าวมาจากกรุงปารีสฝรั่งเศส นายแพทย์ประสงค์อายุมากแล้ว ภรรยาฝันว่าเทวทูตจะเอาตัวไป เทวทูตบอกให้มานั่งกรรมฐานที่วัดอัมพวัน เขาต้องนั่งเครื่องบินจากกรุงปารีสมาขออยู่ 15 วัน ต้นเดือนกรกฎามาทั้งสามีภรรยาและลูก เขายังอุตส่าห์เสียค่าเครื่องบินมานั่งกรรมฐาน วันนี้จะยังไม่เล่าให้เขามาเล่าเอง เวลาเดินจงกรมทำให้ได้ เวลามีเวทนาให้กำหนดเวทนาก่อน ปวดตรงไหนให้กำหนดตรงนั้น บางคนปวดศีรษะมา 7-8 ปีแล้วมานั่งกรรมฐาน ก็ไม่ได้กำหนดที่ปวดเลยใช้ไม่ได้ อริยสัจสี่มีทุกข์สมุทัยนิโรธมรรค ก็แก้ที่ทุกข์ก่อน มันทุกข์ที่ปวดศีรษะเราก็นึกมโนภาพ หลับตาเอาสติตั้งไว้ที่ศีรษะ กำหนดว่าปวดหนอ ปวดหนอ ตายให้ตาย เดี๋ยวมันจะระเบิดขึ้นไป เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป หายปวดศีรษะเลย พอหายแล้วมันจะบอกว่าทำกรรมอะไรไว้ เดี๋ยวนิมิตจะบอกออกมา เมื่อตอนเป็นเด็กๆทุบหัวปลาทั้งนั้น ทุบหัวปลาขายด้วยสิ แต่ไม่ถึงกับเป็นโรคประสาท เพียงแต่ปวดศีรษะไม่พัก ทำให้เสียงาน เวลาเจ็บไข้ไม่สบายก็ทำให้เสียงาน อโรคยาปรมาลาภา คนไหนไม่มีโรค คนนั้นมีลาภ ถ้า3วันดี4วันไข้ต้องเข้าโรงพยาบาล โยมจะไปหาเงินได้หรืออย่างนี้ มีความหมายมาก ธรรมะ พระธรรมสิงหบุราจารย์ หลวงพ่อจรัญ ฐิตธัมโม สาธุ